มากๆเลยก็คือเพื่อนๆพี่น้องศิลปินทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เรียกว่า มอบความรักให้กับพี่เมฆนะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจพี่เมฆทุกคนมาเนี่ยก็ ทุกคนก็ยุ่งนะครับคิวก็เยอะแล้วก็บางคนก็ทำงานแล้วก็ตอนเย็นก็มาช่วยงาน หลายๆท่านยังกำลังขับรถไปจากต่างจังหวัดก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคน เรียกว่า มอบความรักให้กับพี่เมฆแล้วก็มาส่งกำลังใจเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่นะทุกคนรับปากตั้งแต่ตอนที่พี่เมฆยังมีชีวิตนะครับ จนวันที่พี่เมฆอยู่ไม่ทันคอนเสิร์ตตัวเอง จริงๆในวันนี้เราก็ plan กันว่า เดี๋ยวเรา ร้องเพลงอะไรกันเสร็จ ถ้าพี่เมฆยังมีชีวิตอยู่ไหว นะครับ ยังไม่นอนนะครับ ก็อยากให้เขามาบนเวทีด้วยตัวเอง เพื่อที่จะรับ เงินที่พวกเราพยายามที่จะ ช่วยนะฮะเรื่องของการรักษาการเจ็บป่วยที่ผ่านมาหนี้สินต่างๆ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ค่าเล่าเรียนลูกอะไรต่างๆนะเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่วันนี้พอพี่เมฆ ไม่อยู่แล้วนะครับ เราก็ตกลงกันว่าคอนเสิร์ตเพื่อนมีไว้ทำไมเนี่ยก็จะทำกันต่อ เพราะว่า ยิ่งจะต้องทำนะเพราะว่า คือครอบครัวเขาก็ยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยิ่งต้องจะช่วยเขานะก็ถือว่าวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าพอเราประกาศออกไปเนี่ยโต๊ะเต็มหมดเลยวันตอนนี้บางทีเนี่ยแฟนคลับหรือคนที่มาก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะว่า ไม่มีที่ให้อยู่จริง ๆนะครับ ก็เลยแบบเราก็รู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกผิดว่าเฮ้ยเขามาแล้วแบบว่าไม่มีที่ให้เขานะแต่ไม่เป็นไรครับ ทุกคนก็มาส่งกำลังใจแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ ดูไลฟ์สดก็ได้ <laughs> นะฮะก็รู้สึกดีใจมากๆวันนี้ แล้วก็บอกทุกคนว่าเราจะไม่เศร้านะ จะไม่อยากให้บรรยากาศบนเวทีเป็นไปด้วยความเศร้า เพราะมันเป็นคอนเสิร์ตเราก็อยากให้ทุกคน มีความสุขมีความบันเทิงรำลึกถึงเขาในมุมที่ดีในภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ได้รับความสุขกลับบ้านไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังนะครับว่าตัวเลขเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยยอดจากโต๊ะอะไรทั้งหมดเนี่ยเราก็คำนวณได้แล้วล่ะว่าเราคงได้หลายแสน แต่ว่าเรายังไม่ได้สรุปยอดของ ค่าเข้าเงินที่ช่วยนะในการซื้อบัตรเข้าไป แล้วก็เงินบริจาคต่างๆ ที่หลายคนมอบให้นะครับ ก็มีหลากหลายหน่วยงานที่มอบให้พี่เมฆด้วยความรักนะครับ แล้วก็การประมูลของเล็กๆน้อยๆนะฮะก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง คิดว่าน่าจะไม่น้อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เขา นะครับ
วันนี้ถือเป็นการรวมตัวศิลปิน ไม่มีค่ายไม่มีสังกัดเยอะที่สุดเลยไหมคะ
ใช่
งานคอนเสิร์ต
ระดับตำนานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ลืมคิดไปเลยนะเรื่องนี้ความรักไม่มีพรมแดนนะ ความรักที่เรามาช่วยเพื่อนกันเพื่อนศิลปินเนี่ยทุกคนอยู่ในวงการบันเทิง
ก็จริงๆประกาศไปเป็นยุค six ยุค eighty ใช่ไหมฮะ แต่ถึงเวลาจริงๆไป
ninety
eighty ninety twenty รุ่นใหม่ๆก็มาเยอะเลย
มากันหมดเลย มากันหมดเลยก็ดีใจแทนเขาอะถ้าเขาเห็นก็คง มีความสุขมากไม่รู้เดินอยู่ในงานหรือเปล่านะ <laughs> ก็คงจะมีความสุขมากเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็เคยร่วมงานกับพี่เมฆแล้วก็ ก็ รักเขาอะนะครับแล้วก็ คือทุกคนน่ะมันเหมือนกับ พวกเราเป็นศิลปินเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยเราก็รักวงการบันเทิง เราเรียกว่าเราเป็นหนี้บุญคุณวงการบันเทิงนะเพราะนั้นเนี่ยคนในวงการบันเทิงก็จะรักกันแบบเนี้ยคือแค่บอกเองมาช่วย มาสิมากี่มา ถ้าข่าวไม่ไปถึงเขาหรือว่าไม่ได้เอ่ยปากบอกก็น้อยใจก็มีก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าทุกคนก็อยากมาช่วยนะครับบางทีเราก็เกรงใจเพราะว่าศิลปินก็เยอะมาก มาก็ เราก็กลัวว่าจะไม่มีพื้นที่เขาแสดงนะครับแต่ทุกคนก็มาด้วยใจ ก็ดีใจอะดีใจมากๆเลยนะพูดไม่ถูกว่าดีใจขนาดไหนครับปลาบปลื้มใจแทนเขาแล้วพี่หนุ่มก็เชื่อว่าทุกคนที่ยืนอยู่ ที่นี่ก็จะรู้สึกเหมือนกันนะครับ
ตอนแรกคิดไหมคะพี่หนุ่มว่าจะเต็มอิ่มขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่คิด ทีแรกไม่รู้เลยนะตอนแรกดีไซน์เองก็คือพี่หนุ่ม ก็คิดว่าพี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หนุ่มก็ชวนพี่แท่ง <laughs> เอาวงเรามาแล้วก็ร้องกันเอาให้เต็มที่แต่พอไปไปมามาศิลปินมากันเยอะคิดว่าเอาไม่ต้องร้องแล้ว <laughs> ให้ศิลปินเขาร้องดีกว่า <laughs> นะฮะแล้วเราก็ดูแลรับแขกไปนะ
ในฐานะตัวแทนค่ะพี่หนุ่มวันนี้อยากบอกอะไรกับเพื่อนศิลปินรวมถึงแฟนคลับและพี่เมฆไหมคะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณเพื่อนศิลปินนะครับขอบคุณ โรงเบียร์นะขอบคุณทีมงานที่อยู่เบื้องหลังทุกท่านเลยนะฮะพี่เชงพี่เบนและทุกคนเหนื่อยมากนะทุกคนมีงานส่วนตัวมีภาระส่วนตัวที่จะต้องจัดการรวมถึงศิลปินทุกคนนะครับแต่ว่าทุกคนก็สละเวลามานะครับแล้วก็ เราก็เป็นมือใหม่ในการจัดเนาะเราก็อาจจะเกิดอะไรผิดพลาดไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านที่มาเลยนะครับ ก็ถือว่า ครั้งหน้า <laughs> ไม่อยาก
ไม่ต้องมีไม่ต้องมี
ไม่ ดีไหม
ไม่ต้องมีดีกว่า
ไม่ต้องมีนะ ถ้าครั้งหน้าต้องเป็นพี่หนุ่มแล้ว ไม่หรอกคือพูดเล่นอันนั้นหยอกกันแต่ว่า ก็ดีใจนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องน้องๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือแฟนคลับของพี่เมฆ นะที่สำคัญก็ต้องขอบคุณครอบครัวพี่เมฆโดยเฉพาะน้องเอ๋ที่ สู้มากตลอดเวลาที่5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาดูแลพี่เมฆแทนพวกเราเนี่ย หนักมากเหนื่อยมาก ทุ่มเททั้งชีวิต นะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับคู่ชีวิตทั่วประเทศเลยนะครับก็คือ คนที่เป็นคู่ชีวิตทั่วประเทศเนี่ย ก็ยอมรับเลยนะครับแล้วก็ชื่นชมเขานะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาเป็นกำลังใจให้เขาแหละนะพี่เมฆไม่อยู่แล้วแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งก็ฝากพี่น้องในวงการบันเทิงด้วยนะหลานนะทั้ง3คนก็คือลูกๆพี่เมฆนะครับก็คิดว่าก็เหมือนครอบครัวกันแหละนะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยครับกราบขอบพระคุณมากจริงๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ